ซึ่งทางด้านของสหรัฐก็ได้ออกมาแสดงความมุ่งมั่นที่จะทำการสนับสนุนสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินการหยุดยิงอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งทางด้านของสหรัฐนั้นก็จะมีการให้ความช่วยเหลือในด้านของการวางแผน ด้านของทหาร ด้านของอุปกรณ์ ระบบการประจำการ ระบบการเฝ้าระวังทางอากาศและทางอวกาศ และเทคโนโลยีอันล้ำสมัยอื่นๆ จากการให้ความช่วยเหลือนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐ จากการสนับสนุนสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืน ซึ่งการเข้ามามีบทบาทของมหาอำนาจภายนอกอย่างสหรัฐในครั้งนี้ สำหรับความขัดแย้งชายแดนซึ่งเดิมทีแล้วก็เป็นเรื่องระหว่างทั้งสองประเทศในภูมิภาคของการให้ความช่วยเหลือด้านของการทหารโดยตรงกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตามย่อมถูกตีความได้ว่าเป็นการเข้ามามีส่วนร่วมในการแบ่งขั้วอำนาจและอาจจะส่งผลต่อการวางตัวของประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้ดังนั้นสหรัฐนั้นจึงได้ระบุว่าการให้ความช่วยเหลือนั้นมีจุดประสงค์เพื่อการสนับสนุนการหยุดยิงและการสร้างสันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนแต่ในทางปฏิบัติการได้ให้การวางแผนทางทหารระบบการเฝ้าระวังทางอากาศและอวกาศกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดซึ่งมันคือความย้อนแย้งกับการเสริมอาวุธและขีดความสามารถทางทหารให้กับหนึ่งในคู่ขัดแย้งนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้นำไปสู่การลดความขัดแย้งลงแต่กลับอาจจะเพิ่มโอกาสในการปะทะกันได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งทางด้านของกัมพูชานั้นก็อาจจะรู้สึกมั่นใจในศักยภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นเพราะเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสมดุลทางอาเซียนและหากสหรัฐนั้นเลือกที่จะเข้ามามีบทบาทในลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้ไทยนั้นต้องทบทวนความสัมพันธ์กับสหรัฐและอาจจะต้องหันไปแสวงหาพันธมิตรอื่นๆในการถ่วงดุลอำนาจซึ่งจะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชามีความซับซ้อนยิ่งขึ้นและอาจจะกลายมาเป็นสมรภูมิทางอ้อมของมหาอำนาจนี้ก็เป็นได้